เจ็ดมหาสมัยสูตรต่อบุริมันจ่าจิสัางราชาทัตตะโตปัสสาสุติอันทพานังอธิปฏิมหาราชายศสิโสตตาปิตาสาวาหโวอินทนนามามหภาราอิทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยศสิโนมโมทามนาพิกัมมุงพิกุณังสันมิติงว่านางจักกีนันจ่าจิสัางราชากุยลุนหตัดปัสสาวสติคุมพันธานังอธิปฏิมหาราชายศสิโส ปิติัติสัพหะวอินทนานามมหาภราอิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทัมนาภิกกามุงภิกุนังสนิทิงว่านังปฏิมันจ่าติสร้างราชาวิโรปโคภาษาสตินาคานางที่ปติมหาราชายัสสติโสปตาปิติสะพหาวอินทนานามมหาภราอิติมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทัมนาภิกกามุงภิกุนังสนิทิงว่านังตารันจ่าติสร้างราชา กุเวโลตัปสะาสติยัขฆานังอธิปติมหาราชายุสสิโสปตาปิตัสสะปะหวอินทนนามามหาปาราอิติมันโตชติมันโตวันนาวันโตชสสิโนมุตทมนาพิกามุงพิกุณังสมิติวะนังปุริมะทิสังทตารตโตตะขินนนะวิรุณหกโกปชิเมนะวิรุปปะโกกุเวโลุตัลังทิสังจตาโรเตมหหาราชาสมันตาจะตุโรทิสามทัตฐานระมาณะทังสุ วันนี้กาปิระว,วัตเวเตสรางมายาวิโนทาซาอาคูวันจะนิกาสสามมายาคุเทมตุเวเทนตุวิภูจะวิปูโตสาจันธนกามาเสาทโทจะกินนาคันตุนิคันตุจาปะนาโตโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตรีจิตาเสโนจะคันทัพโหนโรราชาชนุสุโภอากูปัญจะสิโคเจวะ สิม์พโรุสุริยวัชสาสเอเตจันเยจราชาโนอันทภาสาราชุภีมุทมนาพิกามุงพิกุนังสมิติวานังอัทาคูนาภัสานาคาวิสาราสหัตัชิกากัมภารัสสะตระอาคูปายาคาสหายาติภกยามุนาทตารัตทาจอาคูนาคายศสสิโนเอราวโนมานาโค โซปาคาสมมิติงว่านังเยนาคา,าราเชสาสหาหรันติทิพาทิชาปคิวิสุทธะจักคูวิหายะซาเตวนะมัชชะปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังพยยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเคมมะกาสิปุทโธสัณนหาหิวะจาหิอุปวะาหายันตานาคาสุปนาสาร นะมะกังสุพุทังวิตาวิชิตาวิชิระอัตเทนะสมุทังสุราสตาภาตโรวาสวัสเซเตอิทิมันโตยะยสัสสินโนการะกันชามหาพิสมาอสุราทานเวขสามเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนโมจีสาสตันจะภาริปุตานังสัพ เภเวโลจนามกาสันในตวาพระหิงเสนังราหูพัทธมุปาขมุงสัมโยธานิพัฒนเตปิคูนังสมิสิงว่นังอาโปจะเทวาปัจวีจะเตโชวาโยตะธาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสะสะสหะอิตาขุนนากายิกาอาคูเทวายัสสิโนท้าเสติสัตถากยา สะเพนานัตตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันาวันโตยัสสสิโนมุทัมมานาพิกามุงพิกูนังสมิติวะนังลินทิจเทวาสาหริจาสมาจะตุเวยมาจันทัศสุปนิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาทุริยัสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตานัตานิปุรักิตวาอาคูมันทวะราหกา วาสูนังวาสโวเสธโทสโกปาคะปุรินโทตสเซเตสัจธากยาสเพนานาตตะวณีนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยัสสินโนมุตตมนาภิกขมงคิกังสมิติงวะนังอัทาคูสาวคูเทวาชรา,ามักขิสิคา,าริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสินโนปรุณาสาธรรมาจะ ปุตตาจะอเนชกาสุริยาลุจลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนตาเสตเตสตตะทายาตเพนานาตะวานิโนอิทิมันโตชิติมันโตวนาวันโตยสินโนมุทามนาปิกามงคุนังสมิติว่านางสมานามห้าสมานามนุสามนุสตมะกิทาปุสิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอัทาคูหารโยเทวา เยจารวหิตาวาสินโนปารคามหาปารคาอากูเทวาเจสสินโนตเสเติสัตากยาสเพนานัตตวานิโนที่ันโตชิติมันโตวานนาบันโตเจสสินโนมูธมนาภิกขมงภิกขนังสมิติงวานังสุกากรุมหาอารุณาอากูเวคานาส่าสหโอทาตคายห่าปามโมคาอากูเทวาวิจักขนาสัทธามัตาห่าระคชามิสกาจายัสสินโน ถานะยังอาคาปจุนโยติสาอภิวัสติตัศเตสตะสากายาสเพนานัตตวานิโนอิที่มันโตฉิติมันโตวันนวันโตเชสสินโนมุทัมนาภิกขมุงภิกขุนังสันมิติงว่านังเกวียาตุสตายามากัตถะาจะยัสินโนซัมภิตการามเสธธามจุตินามาจะอาสวะยิมาราติโนอาคู ถ้าครูปารณิมิตาเตสเตสุทธากายาสเพนานาตตะวนิโนยุทธิมันโตเสติมันตวนาวันตยัสสินโนมุฏัมลาภิกามังคุพนังสมิติงว่านังเตสเตเทวานิกายาสเพนานาตตะวานิโนนามันวเยนะอาคันชงเยจันเยสติสาสหปะวุธชาติมักเกลังโอคาตินนามาสวัง ทักเคมูคาตรงนาคังจันทังวอสิตาจิตังสุพรมมาปารมาโตจะปุตตาอิทิมาโตสหสันนางกุมาโรติโสจะโสปะคาสามิติงวานังสหัสสพรมาโรกานังมหาพรมาพิติสติอุปปันโนชุติมันโตทิสมากาโยชสสิโสทัสิตาอิสราคูปเจกวะสวัตติโนเจสันจะมัจโตอาคา ฮาลิโตปาริวาโตเตจัสเพภิกันเตสิ้นเทเทเวสภัมิเกมารเสนาพิกามิปันปัสกันหัสะมันทิยังเอตะกันหาสะพันธ่าทาอาเกนะพันทามุตหมัตถุโวสมันตาปริวาริ้ามาโวมุนจิตาโคจินังอิติตัตถามหาเสนโกันหาเสนังอะเปสิปานินา ตระมาหัตะสรางกัตวานะเพระวังยะธาปาบุสโกเมโคทนะทนยันทนะยันโตสุวิชโกตถาโซปจุทาวัติสร้างกุทโธอศัยยังสะเสตันจะสัพังอภิญญายะวะกกิตวานะจักรุมาแต่ตัวมันตยิสัทธาสามกิฟสับสนีรเตมาระเสนาพิกันตาเตวิชานาถพิกโวเตจะ อาตปะมะก,กรุณตุตวะปุถุสาวสอสนังวีตราเคหิปากามุงเนสังโรมันปีอินชยุงสัเพวชิตะสั้างขามาพยาตีตาจสัสสิโนโอทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาเต